เราอยู่กันที่โรงแรม Holiday Inn Pattaya ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของแพคเกจ Family Fun Glamping นะคะ
โอ้ โห โอ้โห โอ้โหเล
โอ้โห
ย สุดยอดอ่ะโอ้เบบี้เกนเห็นทะเลไหมลูก
เห็นไหม
ทำอะไรอยู่ครับหมามาขา
ตอนนี้เรามานวดเท้าค่ะ
อ๋อ
แม่สบายจัง เซต afternoon tea นะคะ
ฟิว อ๋ออันนี้อยู่ในแพ็กเกจเหรอคะ
ใช่ในแพคเกจ Family Fun Glamping นะคะ เอาไหน เอาไหน เอาอันนี้
เอาอันนี้
เอามา
มา
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเจ๊ค่ะ
น้องกายแล้วก็เบบี้เก
แล้วก็เบบี้เกนและตอนนี้นะคะ
น
พวกเราอยู่กันที่โรงแรม Holiday Inn Pattaya ค่ะ
ว้าวมาเที่ยวพัทยากันนะคะ
ถูกต้องคลายล็อกดาวน์แล้วเราก็ต้องมาปลดปล่อยมาพักผ่อนให้แบบว่าร่างกายฟื้นฟูหน่อย
ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นใช่ไหมคะโปรโมชั่นอะไรสำหรับครอบครัวเลยฮะ
ใช่ค่ะ Family Fun Glamping เราจะมานอนกินหรูอยู่สวีทแต่ว่าคล้ายๆกับว่ามีเต็นท์ให้เด็กอะไรประมาณนี้นะคะ
เห็นเขาบอกว่า โอ้ ตื่นเต้นอยากดูแล้วนะห้องจะสวยไหมนะกาย
ใช่ ใช่ค่ะ
กับหนูเพิ่ง
กายนอนในเต็นท์ไหม
ไม่หนูเพิ่
หรือกายจะนอนห้องน้ำ
งปิดเทอมเมื่อวานมาวันนี้
อ๋อนี่จะลองปิดเทอมกาย
ฉลองปิดเทอมใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะรวมถึง benefit ต่างๆของโปรโมชั่นนี้
ถูกต้องไปเลยค่ะ
ไปค่ะโอ้โหยังไม่ถึงห้องพักอ่ะแวะกินไอติมก่อน
enjoy นะครับ
โอ้ไอติมอะไรมันเป็นโคนอย่างเงี้ยฮะ
เขาความโคนมาให้แล้ว
ของเกสกินอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
ฮะ
เพิ่งตื่นค่ะ
ลืมถอดแมส
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวกินไปแล้วก็ขึ้นห้องไป โอ้โห โอ้โห
เข้ามาก็พบเจอกับว่า
ใช
ห้อง living area นะคะ
่
หรือ Ocean View King Suite ค่ะ
อ๋อนะฮะไปเข้ามามีโต๊ะทำงานก่อน
ใช่ โอ้โต๊ะใหญ่มากเลยนะคะ
โอเค
เฮ้ยจะบอกว่ามันเหมาะกับมากกับคนที่แบบมาทำงานเปลี่ยนที่ทำงานหรือเด็กๆมาเรียนออนไลน์อย่างนี้เป็นสัดเป็นส่วนดีมาก
ไม่คับแคบไม่คับแคบนี่โอ้โหวิวทะเลเต็มเต็มตา
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ยังไม่หมดนะคะห้องนู้นจะเป็นวิวแบบกว้างกว่า
ใช่
มาแล้วนี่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 เลย
นี่แหละค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจ Family Fun Glamping นะคะ
โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะโอ้โหเจนนอนนี่ที่เอากลับบ้านได้จะมีหมอนไอ้มีปลาโลมานี่นะคะ
ใช่ค่ะ มีสมุดระบายส
มีสมุดชุดีระบายสีนี้รองเท้า
นะคะแล้วก็มีรองเท้าอันนี้ก็คือเอากลับบ้านได้เหมือนกัน
ใช่อันนี้ไว้ใช้ที่โรงแรมนะคะเสื้อคลุมนะ
ใช่ bathrobe นะคะแล้วมีของเล่นให้ด้วย
แล้วก็ของเล่นอันนี้
อุ้ยดูสิ
โอ้โหโอ้โหเลยคืนนี้นอนนี้
คืนนี้เราไม่ต้องนอนเบียดกันแม้จะเป็นเตียง king size เราก็นอนกัน2คน เพราะว่ามีเบที่นอนของเบบี้เกนเรียบร้อย
ค่ะอันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ master
ใช่
ใครบอกที่นอนของเกณฑ์
bathroom นี่เขาเซตเป็นไอ้นี่ให้ด้วยนะเนี่ยเป็นหัวใจอ่ะนี่
หง
โรแมนติกโรแมนติก
สวยมาก
นี่แล้ววิวทะเลห้องนี้ไม่ธรรมดา
มากนะคะ ใช่ใช่
นี่เห็นไหม
ดู
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดอ่ะ ฮะ
เย้
โอ้ลมทะเลเย็นเลยโอ้เบบี้เกนเห็นทะเลไหมลูก
เห็นไหมชอบไหม้
โอ
เออเบบี้แปมแปมไหม แปมแปมไหม
นี่สระว่ายตรงนี้มองเห็นสระว่ายน้ำของโรงแรมด้วยนะ
ค่ะ
นี่ แล้วก็นี่เป็นทะเลพัทยา อ่ะไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นมีแบบเป็นตู้เสื้อผ้านิดนึงตรงนี้นะคะแล้วก็นี่ห้องน้ำ
ไป
ห้องน้ำ
นะคะมีเป็นตีฟองนะคะ
มีฟองมาให้เราด้วย
สามารถแช่น้ำไปแล้วก็ชมทะเลไปได้ด้วยโอ้โห
โอ้โหดีงามมากเลยค่ะ
เลิศเลอ perfect มากนะฮะ
เนาะ
โอ้ดีจริงๆนะ
ใครบอกของเกณฑ์นี่ของเฮีย
เอา ของเฮียนอนนี่เหรอ benefit อะไรบ้างคะวันนี้
ห้องนี้นะคะจริงๆก็คือรองรับสามารถให้เด็กนอนได้2คนก็คือ1ครอบครัวเนี่ยผู้ใหญ่2คนเด็กอายุไม่เกิน12อีก2คนนะคะใช่แล้วก็เสริมเตียงเสริมให้ได้อีก1เตียงนะคะแล้วก็อาหารเช้าฟรีเหมือนกันสำหรับทั้ง4ท่านเลย
พักฟรีเลยอ๋อ อ๋อ ว้าว
สำคัญคือเด็กอายุไม่เกิน12ปีค่ะ
ว้าวสุดยอด สำหรับห้องนี้นะคะ
ใช่ค่ะนะ
เป็นไงบ้างคะอ่ะ
ยังมีสิทธิพิเศษอีกก็คือในแพกเกจนี้นะคะเขาจะมี afternoon tea set ให้1เซตด้วยเนาะแล้วก็ยังมี
อืม
complimentary เป็นไอศครีมหรือ milk shake นะคะให้เด็ก1คนต่อ1ที่ด้วยค่ะ
อ๋อราคาเท่าไหร่นะคะ
ใช่ ราคา 7,299 บาทนะคะ
โอ้โหพักได้ทั้งครอบครัว
ได้ห้องใหญ่ขนาดนี้
5 ดาวอย่างนี้
ถูกต้อง
วิวทะเลอย่างนี้
yes sir นะคะ
โอ้โหไม่จองไม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ต้องรีบเลยค่ะ
อ่า
และสำหรับใครนะคะที่มาเป็นครอบครัวใหญ่แบบครอบครัวเราเนอะที่อาจจะมีพี่เลี้ยงมาด้วยนะคะ
อืม
ก็อยากจะนอนสบายๆแล้วก็เปิดห้องข้างๆนะคะเป็นห้อง Superior Ocean View แบบนี้นะคะก็จะเป็นเตียงทวินแล้วก็เสริมเตียงเสริมให้พี่เลี้ยงแบบนี้ได้
นี่ ให้ดูห้องน้ำนิดนึงนะคะนี่ห้องน้ำก็ประมาณนี้ห้องนี้ก็
ใช่ ก็ถือว่าห้องใหญ่
ดีนะ
ใช่ค่ะแค่ไม่มีอ่าง bathtub แต่ว่าได้วิวทะเลเหมือนกันนะคะห้องนี้เนี่ยอาจจะแบบมีข้อเสียตรงนิดนึงตรงที่มันไม่สามารถเปิด
ห้องสวย
connecting room กันได้อะไรประมาณนี้ก็อาจจะต้องเป็นสำหรับน้องที่โตขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อือหืออะไรครับหม่าม้าขา
อันนี้นะคะเป็นเซต Balcony Package นะคะเป็นเซตอาหารทะเลชุบเกล็ดขนมปังทอด
อ๋อน่ากินนะ
คือในเซตเนี่ยราคา 390 บาทก็คือจะมีจานนี้นะคะกับม็อกเทล1 แก้ว390 บาทเอ้ย
เออ อ๋อ เบบี้เกนเบบี้เกนเอาไปจิ้มน้ำหวานเหรอ
ใครมากันหลายคนอยากสั่งเครื่องดื่มเพิ่มก็คิดเพิ่มแก้วละ200
อ่า
บาท
อ๋อ อือหือแหละดูกรอบอืม
แป๊บ
เป็นกินกินมามัม เพลงด้วยเพลง
แป๊บ
แกะค่ะเกส
ใช่ค่ะแกะ
แกะเลยนะฮะหมาม่าค่ะโอ้ กินกุ้งกินกั้งนะ
วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ซีฟู้ดกันนะคะ เขาจะจัดแบบว่าทุกวันเสาร์เนาะช่วงที่เรามานะคะ นี่เลย ราคาปกติเนี่ย 1,190 บาท แต่ถ้าสมมุติใครจองแบบ Early Book อะค่ะ ก่อนบ่าย 4 โมงเย็นจะลดเหลือ 999บาทต่อหัว
อ๋อแล้วอย่างนี้คุ้มกว่าเนาะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับมีคนตักให้ไม่ต้องกลั่
ใช
วว่าจะยังไงนะอ่ะกินก่อน
ปลอดภัย นะเดี๋ยวไปดูภาพแล้วกันว่าเมนูอาหารเขามีอะไรน่ากินบ้างค่ะ
นี่ แล้วดูซากศพเกสก่อน
อร่อยมาก
<laughs> นั่งแค่ กาก้าอะไรกาก้าอะไรเกณฑ์น้องเป็นอะไรจ๊ะเกณฑ์
น้องจะกินขน
กำลังตื่นเต้นค่ะ
ม
โอ้นี่อะไรครับแน่นี่คือ
เป็นเซต afternoon tea นะคะ
อ๋ออันนี้อยู่ในแพคเกจเหรอฮะ
ใช่ในแพ็กเกจ Family Fun Glamping นะคะ
โอ
ที่เขาจัด้ชุดให้เรา 1 เซตเลย
คือเก๋มากบอกเลย
เดี๋ยวบอกก่อนขยายความในเซต afternoon tea ที่เขาให้มาก็คือจะมีเซตอย่างนี้นะคะ
อ่า
เป็น 3 tier แบบนี้แล้วก็มีชา
อ่า
1 กาสำหรับ 2 แก้ว
นี่
ส่วน sparkling wine เนี่ยก็คือเราสั่งมาเพิ่มต่างหากนะคะ
ซื้อต่างหากนะโอเค
แล้วก็จะมีเครื่องดื่มเป็นมิลค์เชค2แก้วเนี้ย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นสำหรับเด็กที่เขามาในแพ็กเกจอะค่ะ ก็คือ 1 แก้วต่อ
อ่ะกินเถอะเด็กน้อยไม่ไหวแล้วอ่ะ
เย็นเล็งนานมากเอาอันไหนเอาไหนเอาอันไหนเอาอันนี้เอามา
เอาอันนี้
มา กินเลยไม่รอแล้วนะคะ
กินหม่ำๆเลยนะ
โอ
มา
้
โอ้
นี่ป๊าป๊าหนูปลื้มที่สโคนเขาแบบ
อร่อยไหม
นี่
เขาหั่นมาให้แล้วอะแล้วก็แบบวิปครีมทาแยมอะไรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอพร้อมกินนะ อ่ะกินเลยค่ะกินเลย
ดูดใหญ่นี่คือแบบ
เสียดายเสียดายท้องฟ้าวันนี้นะฮะ
ใช่ คือถ้าฟ้าใสๆนะ
ฝนตก
กิน afternoon tea ริมระเบียงเลย
จะไป ออกกินข้างนอก เนี่ยฟ้าฝนตก
เกณฑ์นะเล็งแก้วเนี้ยป๊าป๊าดูดิดูดแล้วดูดูพองพองดูพองพองอยู่
ไม่ค่อยตก อ่ะโอเคขอตัวกินก่อนนะคะ ทำอะไรอยู่ครับหมามาขา
วันนี้เรามานวดเท้าค่ะที่สปานะคะ
อ๋อ
อยู่บริเวณชั้น 5 ของโรงแรม
อืม
แหมสบายจังนวดเท้าไปชมวิวทะเลไปแล้ววันนี้คืออากาศดีมากเลยค่ะป๊าป๊า
วิวดีด้วยนะคะ อืม อืมไม่ร้อนด้วยค่ะ
สดชื่นมากๆ มื้อเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาทานข้าวที่ห้องอาหารเทอรัสโซนะคะ อยู่บริเวณหน้าโรงแรม Holiday Inn Pattaya นะคะ คือที่เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องพิซซ่ามากๆเลยนะ จะเห็นว่าแบบว่าเขาเนี่ยอบจากเตาแบบว่าเป็นเตาเผาแบบสดๆร้อนๆเลย หอมมากเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะมากินกัน
เอาอันนี้
โอ้จานใหญ่มาก เอากุ้งมาเต้นละบัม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 
อันนี้เป็นอะไรอันนี้คือ
เป็น seafood platter ค่ะ
โอ้กุ้งเน้นๆเลยนะคะ
จานใหญ่มาก
ใช่กุ้งนี่แบบบู
มีกั้งมีกุ้งมีหมึกนะฮะมีหอยด้วยค่ะ
อ่ะแหมอาหารนะคะ น่ากินแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ และอย่าลืมนะ ถ้าใครอยากมาพักผ่อนแบบเรานะคะ ที่ Holiday Inn Pattaya นะ ก็อย่าลืมจองแพคเกจ Family Fun Glamping นะคะ พาเด็กมานอนเต็นท์นอนห้องพักสวีทหรูๆอย่างเรานะคะ
รับรองว่าเด็กๆถูกใจพ่อแม่ก็ถูกใจครอบครัวก็ถูกใจค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ว่ายังไม่จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปว่ายน้ำกันค่ะ
ค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เบบี้เกนบ๊ายบาย
แบะแบะ
แปมแปมอ๋อบอกแปมแปม
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย